หนูว่าชาติก่อนพี่ลำเพลินต้องเกิดเป็นพ่อค้าขายขนมครกแน่เลย
เอาคือวางเสร็จ
เพราะพี่ลำเพลินชอบหยอด
หยอดที่หยังไม่ได้หยอดได้นี่ออกมาจากใจได้นี่
โอ้ออกมาจากใจ เอาหนูเห็นพี่ลำเพลินถ่ายงานนั่นแหละ
ทำไมพรุ่งนี้รู้อ่ะ
ไม่รู้ก็เดาเอา
ฮัลโหล
Good afternoon teacher.
Good morning. Good morning.
อ่า ชิวแล้ว
Good morning baby. Good morning baby. Good morning baby.
อุ๊ยอย่าพูดแบบนี้
เอาทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ ในเฟซนั่นนี่
เอาบ่เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
หนูมาแจ้งข่าวทุกคน
ว่า
ว่าวันที่4
จะแต่งงาน
ไม่ใช่
เอา
วันที่4จะสตรี
งานแบบไหนอะแบบไหน
เอา ไม่บอก
มันต้องบอกดิ
หนูกวนไหมเนี่ย
ไม่กวนเบลไม่เคยกวนพี่หรอก
กินข้าวยังคะ
กินแล้วเบลกินไป
อยู่กับใคร
อาจารย์แดดแล้วอยู่ไหนอาจารย์แดด กินหอดป่ะนี่
สวัสดี นะฮะ ฮะ ยังก่อน
กินหอดบ่
ไม่ได้ยิน
ถามว่ากินหอดบ่
คิดฮอดไผคิดถึง FC
เอา ไม่ก็พี่ก็เป็น FC คนหนึ่งก็คิดถึงไหมล่ะ
คิดถึง
แต่แค่นั้นละแต่แค่นั้นละ